สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทำคณิตศิลป์ลายผีเสื้อนะคะ ค่ะอุปกรณ์นะคะก็จะมีเข็มหมุด เข็ม ด้าย คลิปหนีบ แล้วก็กระดาษนะคะ กระดาษที่เราใช้ทำนะคะเป็นกระดาษ สามร้อยสิบ แกรมนะคะ เป็นกระดาษแข็งสีดำนะคะ ค่ะเริ่มต้นนะคะก็จะมีแม่แบบนะคะ ซึ่งเราปริ้นออกมาจากคอมพิวเตอร์นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ใช้แม่แบบนะคะ แนบไปกับ แผ่น กระดาษแข็งสีดำนะคะ ที่เราต้องการจะปักนะคะ หลังจากนั้นก็ ใช้เข็มหมุด จิ้ม ตามจุดนะคะ ให้ครบทุกจุด นะคะ ตรงนี้ เนาะแต่ว่า บริเวณนี้นะคะ เราก็จะจิ้มแค่เฉพาะขอบนะคะ ข้างในเราจะไม่ทำนะคะ ก็จิ้มให้ครบตรงนี้นะคะ ทำจิ้ม ให้ทะลุนะคะ ไป ทุกๆจุดนะคะ แล้วก็ บริเวณนี้เนาะ ถ้าเราจิ้มครบนะคะ อีกฝั่งนึงนะคะ เราก็จะได้ จุด ตามนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ เอาแม่แบบออกนะคะ เราก็จะได้ภาพต้นแบบที่มี จุดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ด้าย มาปักตามรอยนะคะ อาทีนี้นะคะถึงขั้นตอนการปักเนาะ ลูกค้าบอกว่า ปักไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากจุดนี้นะคะ แล้วก็นับไปอีก สิบสอง จุดนะคะ แล้วก็จะปักจุดนี้โยงมาหาจุดนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ โยง ตามลำดับไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้ ปีกนี้เนาะ อ่าตามนี้นะคะ ตามแม่แบบนะคะ เราก็จะนับไป สิบสอง จุดนะคะ ก็นับเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ ก็จะเป็นจุดนี้เนาะ ตอนนี้นะคะก็จะเริ่มจุดเริ่มต้น แล้วก็นับไป สิบสอง จุด ก็จะเป็นจุดนี้นะคะ เป็น เอ่อ เส้นเริ่มต้นนะคะ ก็ จากนั้นนะคะ ก็ ใช้จุดถัดไปนะ คู่กับจุดถัดไปสลับไปเรื่อยๆนะคะ จนครบปีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยว ทำเสร็จแล้วจะให้ดูอีกทีนึงนะคะ อ่า เช่นต่อไปก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ตามแม่แบบตรงนี้เลยนะคะ อ่ะเมื่อถึงตรงนี้นะคะ เราก็ปัก จุดเดิมตรงนี้เลยนะคะ ไปคู่กับจุดใหม่ตรงนี้เนาะ ถ้าเราปักไปสักพักนะคะ ถ้าด้ายมันเหลือน้อย ไม่พอทำเส้นใหม่นะ แล้วก็ เก็บไว้ด้านหลังเนาะ แล้วเราก็จะต่อด้ายด้านหลังเอานะคะ จะสั้นจะยาวก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่เราจะ เหลือไว้เพื่อที่จะเอาไว้ต่อด้ายนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าเราปักตามลำดับได้ถูกต้องนะคะ เราก็จะได้สมมาตรเหมือนแม่แบบตรงนี้เลยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เริ่มจากจุดนี้นับไปอีกสิบสองจุด หรือถ้าเราจะเริ่มจากจุดด้านนี้นะคะ เราก็นับไปฝั่งนี้อีกสิบสองจุด เริ่มฝั่งนี้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็มาจบฝั่งนี้ก็ได้นะคะ อีกข้างนึงเนาะ ก็ทำเหมือนกัน เพราะว่าผีเสื้อตัวนี้มันสมมาตรกันนะคะ อ่ะ ตามนี้เนาะ เริ่มจากจุดนี้ นะคะ นับไปอีกสิบสองจุดนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เริ่มจากจุดนี้นะคะ นับไปสิบสองจุด นี่คือเส้นเริ่มต้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ ปักตามลำดับตามจุดตามลำดับเลยนะคะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ปักด้านนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัก ปักตามลำดับนะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ ตามแม่แบบตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ ทำ ตามแบบเราก็จะทำได้ ไม่ผิดพลาดเนาะ อันนี้นะคะแม่ค้าจะปัก ผีเสื้อเป็นสีชมพูกับสีขาวเนาะ เอาไม่ใช่สีฟ้ากับสีขาวนะคะ ฝั่งนี้ก็ ข้างบนนี้เป็น สีชมสีฟ้านะคะ ส่วนข้างล่างจะเป็นสีขาว แล้วก็ ทีนี้แม่ค้าก็ เอาด้ายสีนี้ฟ้าตัดออกนะคะ แล้วก็ต่อเชือกนะคะ เพื่อที่จะเริ่ม ทำด้านล่างเป็นสีขาวนะคะ อ่ะ จุดแรกเนาะ ก็คือเส้นสีแดงนี้นะคะ จริงๆก็คือทั้งสองด้านมันจะเท่ากันนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบ แปด จุดนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีทั้งหมด สิบแปด จุดนะคะ ซึ่งจุดนี้ แม่ค้าจะเริ่มจากจุดนี้ก่อนนะคะ ก็นับจากริมมา หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ก็เริ่มที่จุดนี้เนาะ ไปจบที่ จุดนี้นะคะ อ่า แบบนี้นะคะ ที่ได้เส้นที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นจุดนี้นับเป็นจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม แล้วก็ จุดนี้คือจุดที่สี่นะคะ มา คู่กับจุดที่อยู่ด้านล่างสุดของ ปีกผีเสื้อตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็แค่ปักตามลำดับ ตามจุดเนาะ มันก็จะสมมาตรพอดีนะคะ อ่าประมาณนี้นะคะ ปักตามลำดับเนาะ จุดนี้คู่กับจุดนี้ ต่อไปก็จุดนี้ก็คู่กับ จุดนี้ทำไปเรื่อยๆจนครบนะคะ อ่านี้นะคะ ก็ ปักตามลำดับเนาะ สุดท้ายเราก็จะได้จุดสุดท้าย อยู่คู่กับจุดสุดท้ายตรงนี้นะคะ มันจะพอดีกันเป๊ะนะ เพราะว่าเรา เว้นทั้งสองข้างเนี่ยจำนวนเท่ากันก็คือ สิบแปด จุด อีกฝั่งหนึ่งก็คือ สิบแปด จุดเหมือนกันนะ เพราะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำเสร็จมันจะจับคู่ได้พอดีนะคะ อ่าพอเราทำฝั่งนี้เสร็จ อีกฝั่งนึงก็ทำเหมือนกันเนาะ เพราะว่าทั้งสองข้างมันสมมาตรกันนะคะ อ่ามาพอมาฝั่งนี้นะคะ เราก็เริ่มจากเส้นนี้ก่อนเลยนะคะ เส้นแบ่งครึ่งเนาะ ก็ เริ่มจาก ตรงนี้นะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ จุดที่สี่นะคะ ก็คือเราก็นับตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จุดที่สี่นะคะ ไป คู่กับ จุด ที่อยู่ตรง ท้ายตรงนี้เนาะ ตามแม่แบบเลยนะคะ พอเราได้จุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ เส้นเริ่มต้นได้แล้วเราก็ปักจุดที่สองคู่กับจุดที่สองฝั่งนี้นะคะ ปักไปเรื่อยๆนะ ตามลำดับนะคะ ประมาณนี้เนาะ จุดนี้คู่กับจุดนี้นะ จุดที่สามก็คู่กับจุดที่สามตามลำดับเลยนะคะ เดี๋ยวปักเสร็จเดี๋ยวแม่ค้าจะ มาให้ดูอีกหนึ่งรอบเนาะ อ่านี้เนาะฝั่งนี้ แม่ค้าก็ปักตามลำดับไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จะได้เส้นสุดท้ายนะ ปัก มาได้พอดีกันนะคะ เพราะว่าเรา เว้น ทั้งสองฝั่งเท่ากันเนาะ มีทั้งหมด สิบแปด จุดเท่ากันนะคะ เพราะนั้นเนี่ยเวลาเราทำเสร็จมันจะ ได้พอดีนะคะ อ่าลำดับต่อไปนะแม่ค้าจะทำ ตรงบริเวณตรงกลางตรงนี้นะคะ แต่ว่าจะทำเป็นสีขาวเนาะ ก็เริ่มจาก จุดที่อยู่ตรงกลางนะคะ ก็จะ เว้นให้เท่ากันเนาะ ฝั่งนี้มีแปดจุด อีกฝั่งหนึ่งมีแปดจุดนะคะ เส้นนี้จะแบ่งครึ่งพอดีนะคะ ก็เริ่มจาก จุดนี้ ไปหาจุดนี้นะคะ ก็จะได้ตามนี้นะคะ เวลาเรานับจุดนั้น ทั้งสองข้างมันจะเหลือแปดจุดเนาะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะ ฝั่งนี้ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ พอเวลาเราทำเสร็จเนี่ยมันจะ จับคู่ได้พอดีนะคะ อ่าพอเราได้เส้นเริ่มต้นนะคะเราก็ ปักเส้นต่อไปนะคะปักตามลำดับเลยนะตามจุด นะคะปักไปเรื่อยๆเนาะถ้าเส้นด้ายมันจะหมดนะคะเราก็จะ ไปต่อด้ายด้านหลังนะคะ อันนี้นะคะถ้าเราปักตามลำดับไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะได้เส้นสุดท้ายคู่กับจุดสุดท้ายพอดีตรงนี้นะคะเราก็จะได้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะเริ่มจาก จุดปลายมาหาจุดฝั่งนี้นะคะเว้นฝั่งนี้มีแปดจุดอีกฝั่งนึงก็มีแปดจุดเหมือนกันนะคะ อ่าฝั่งนี้นะคะก็จะเริ่มจากจุดตรงนี้มาจุดนี้เนาะเว้น เว้นด้านบนมีแปดจุดนะคะด้านล่างมีแปดจุดนะวิธีนับก็ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็ปักจุดนี้นะคะเราก็จะได้ตามนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ย ไม่ต้องไปห่วงสวยนะคะก็ โยง ได้ไปโยงได้มาก็ไม่เป็นไรนะคะขอให้เราดึงได้แบบตึงๆเนาะ อ่ะหลังจากที่เราได้ เส้นที่หนึ่งนะคะเราก็ปักเส้นที่สองนะคะจุดที่สองไปคู่กับจุดที่สองอีกฝั่งหนึ่งนะคะปักแบบเนี้ย ไปตามลำดับเลยนะคะแบบนี้นะคะไปให้ครบทุกๆจุดนะคะ อันนี้นะคะแม่ค้าก็ทำตามลำดับนะคะสุดท้ายก็จะได้จุดสุดท้ายเนี่ย ไปคู่กับจุดสุดท้ายอีกฝั่งหนึ่งนะมันก็จะสมมาตรพอดีนะคะต่อไปเราก็จะทำตัวลำตัวผีเสื้อเนาะ ของแม่ค้าแม่ค้าจะทำเป็นสีขาวนะคะ อ่าเดี๋ยวจะเริ่มทำหัวก่อนนะคะ อ่าถ้าตามแบบเนาะ เขาจะเว้นจุดให้สมมาตรพอดีนะคะเราก็นับไปถ้าเริ่มจากจุดตรงนี้นะคะ เราก็ เว้นอีกฝั่งหนึ่งกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะทั้งสองข้างเนี่ยต้องมีจุดเท่ากันนะคะ ก็ลองนับดูว่ามีทั้งหมดกี่จุดเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ามีสิบจุดพอดีนะฝั่งหนึ่งก็จะเหลือสี่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเหลือสี่เนาะเพราะนั้นเราก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะเราก็ ปักเริ่มต้นนะคะก็คือจุดนี้นะคะ อ่าแล้วก็ปักตามลำดับนะคะอย่างที่บอกนะด้านหลังเนี่ยไม่ต้องไปห่วงความสวยนะคะโยงเส้นได้ข้ามไปข้ามมาก็ได้นะคะ ใช้หลักการเดิมนะคะก็ปักด้านนี้คู่กับจุดนี้นะคะ ทำตามลำดับเนาะ ปักตามลำดับนะคะ อ่าถ้าเราปักตามลำดับนะคะ สุดท้ายเราก็จะได้จุดอีกจุดหนึ่งมาคู่กับจุดสุดท้ายตรงนี้เนาะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมา ปักตรงนี้นะคะขีดตรงนี้แล้วก็ขีดตรงลำตัวนะคะแล้วก็แค่ ปักเป็นเส้นตรงธรรมดานะคะ อ่า แบบนี้เนาะ ที่เหลือนะคะ ก็แค่ปักตามเส้นตรงธรรมดาตามแบบเลยนะคะ ปักนี้ไปนี่ นี่ไปนี่นะคะ โยง ตามต้นแบบนะคะ เดี๋ยวทำเสร็จจะให้แม่ แม่ค้าจะเปิดให้ดูอีกทีนึงนะคะ อ่า ประมาณนี้เนาะ ก็ปักเป็นเส้นตรง เส้นตรงธรรมดาเลยตามแม่แบบตรงนี้เลยนะคะ อ่า ประมาณนี้เนาะ ถ้าตามแบบนะคะ ก็ ปักจุดนี้ ปักจุดนี้ แล้วก็ปักนี้มาหาจุดด้านหลังเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ดึงได้ให้ตึงนะ หลังจากนั้นก็ ปัก จุด นี้มาหาจุดนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ จะได้ผีเสื้อนะคะ อ่า อันนี้ของแม่ค้าก็ปักเป็น ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ตามแบบเนาะ แต่ว่าสีสันเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับชอบสีอะไรก็ทำสีนั้นนะคะ พอเราทำด้านหน้าเสร็จนะคะ ด้านหลังก็จะเหลือได้ไว้เนาะ แล้วก็ ทำเป็นปมเก็บเชือก นะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ด้านหลังนะคะ มันจะโยงใย ไม่ค่อยสวยก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ของแม่ค้าก็เสร็จนะคะ ทำเป็นปมเก็บไว้ตรงนี้แล้วก็สอดได้มาด้านนี้กัน ป้องกันการขาดการเลื่อนอีกทีหนึ่งนะ หลังจากนั้นก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ได้ตามแบบเลยเนาะ